สวัสดีครับ วันนี้มาช่วยลูกค้าบอกลาความสกปรกเหมือนเช่นเคยนะครับ ถังซักผ้าที่สกปรกเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ที่ทำให้เราซักผ้าไม่สะอาดนะครับ นี่ครับ ตรงบริเวณนี้ก็คือตัวถังนะครับ คราบดำๆนะครับ คราบสกปรก กลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นกลิ่นอับนะครับ ตรงนี้สัมผัสได้อย่างชัดเจนมากนะครับผม เนี่ยครับผมตรงก้นถังนะครับ เป็นคราบตะกันสีดำๆนะครับ ปัญหาเหล่านี้ครับทำให้เราซักผ้าไม่สะอาดนะครับ จะมีเศษตะไคร่เศษดำๆติดมาตลอดเวลานะครับ ตามที่ลูกค้าแจ้งไว้นะครับ ส่วนภายในตัวถังนะครับ ภายในตัวถังด้านนี้ จะเป็นเศษดินเศษโคลนนะครับ กลิ่นฉุนกลิ่นอับนะครับ เป็นตะไคร่เลยนะครับผม กลิ่นฉุนมากนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มก็ไม่หอมนะครับผม เดี๋ยวเราจะจัดการทำความสะอาดล้างให้เหมือนใหม่นะครับ ล้างให้เหมือนใหม่ กลับมาหน้าใช้งานเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเพิ่งออกจากห้างมานะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามผลงานและเรียกใช้บริการได้นะครับผม ยินดีครับ